เริ่มขายไข่ไก่ EP ที่ 25 กลยุทธ์ที่เคยใช้ได้ผลอาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป เมื่อก่อนโพสต์ขายในกลุ่มทีเดียวก็ขายหมด ใส่ถุงหิ้วธรรมดาลูกค้าก็โอเค ขายแต่เบอร์ 2 ก็พอไม่เห็นมีใครบ่น แต่วันนี้โพสต์ในกลุ่มเท่าไหร่ก็เงียบไม่มีคนซื้อ ลูกค้าเริ่มถามหาถุงแบบพรีเมียม คู่แข่งขายไข่เบอร์พิเศษ แถมบริการส่งฟรีถึงบ้านถึงรถ กลยุทธ์ที่เคยพาเราขึ้น อาจเป็นตัวฉุดเราลง ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนให้ทันเวลา โลกมันหมุนไปทุกวัน พฤติกรรมลูกค้าก็เปลี่ยน คู่แข่งก็ขยับไว แล้วคุณล่ะยังใช้สูตรเดิมขายไข่อยู่หรือเปล่า สิ่งที่เคย work นะครับอาจจะไม่ work แล้ว แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณกล้าลองใหม่กล้าปรับให้ทัน ความสำเร็จเดิมคือแค่บทแรก ถ้าอยากอยู่ต่อให้ได้ ต้องเขียนบทใหม่ให้เป็น แล้วเจอกัน EP หน้า คนขายไข่ต้องไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆในอดีต ถ้าอยากรอดในอนาคต ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีแชร์ประสบการณ์ค้าไข่ไก่ให้ปังปังมาเต็มกระเป๋า สวัสดีครับ